ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยแจงปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปี ไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้เถียงเรื่องเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอเส้นผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา36เส้น1หรือ2ในนั้นอยู่ในรถลุงพลคือ1ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก3เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าใคร ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวถึงตอนหนึ่งว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจ ก็คงต้องทำงานหนักมาก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้ในทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนก็จับไปแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อายตำรวจ คงไม่ยอมผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ 20% อีก 80% ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้วเราไปดูกันในศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไรไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะสิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อาจารย์ปรเมศยืนยันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีทางจับแพะออกโรงปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแสคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีในมุมของข้อกฎหมาย ซึ่งคำถามที่น่าสนใจที่คุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้ถามอาจารย์ปรเมศวร์ดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ไม่ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเองไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง8ศพที่กระบี่พังงาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง คำถามถัดมาจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ก็อีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุไม่มีใครบอกได้ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมาหมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่านี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็กทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกินรูปคดีที่วางทนายตั้มฟังเลยนะน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียวแน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไปแต่ถ้าจำได้ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหมว่าเขาพูดอะไรเราไม่รู้ตำรวจไม่บอกมันต้องมีใครเห็นสักคนคำถามถัดมาตอนแรกเขาบอกไม่มีคนเห็นอาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าต้องมีไม่งั้นตั้งข้อหาพรากไม่ได้ อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ปรเมศวร์ก็ตอบว่ามันเริ่มต้นด้วยข้อหาพรากต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆคนนั้นเห็นตอนนั้นต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ไม่ต้องห่วงคดีนี้ไม่มีจับแพะ มือปราบหูดำยืนยันคนร้ายคือลุงพล 100% ชี้คดีนี้1 ปีไม่นานเกินไปมือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรองผบชน.
มั่นใจคดีนี้ไม่จับแพะ ยืนยันคนร้ายคือลุงพล ชี้คดีนี้ใช้เวลา 1 ปีไม่นานเลย แต่อาจเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก จากที่ก่อนหน้านี้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้ง 3 ข้อหาหนัก ซึ่งทาง พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตร.มั่นใจอย่างมากว่า หลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือที่รู้จักกัน ในชื่อมือปราบหูดำได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่แถลงข่าวไปว่า คดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อ เนื่องจาก จะต้อง มีการหาหลักฐานในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย เพราะในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่ แต่พยานบ่งชี้ใน3ข้อหาที่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้ อดีตรองผบชน.ยังบอกอีกด้วยว่า สิ่งที่ต้องสืบหากันต่อไปคือ 1. พยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำผิด 3. พยานส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอน ใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำคนทำก็ต้องติดคุก ยกตัวอย่างเส้นขนหรือเส้นผม3เส้น ที่ตรวจว่าไปตรงกับลุงพลหรือคนใกล้ชิดลุงพลนั้น มันเป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปจับยัดข้อหาให้คนทั่วไปโดยพละการ ใครจะกล้าจับแพะ รู้ไหมว่าถ้าทำหลักฐานเท็จเพื่อจับกุมบุคคลบริสุทธิ์นั้นตำรวจจะมีโทษหนัก องค์กรก็เสียหาย ความศรัทธาก็เสีย ดังนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการจับแพะ ตำรวจเขาจะทำอะไรเนี่ยเขามีบันทึกเป็นขั้นตอน เพียงแต่เขาไม่ได้บอก เพราะบางครั้งถ้าบอกออกไปก็จะทำให้คนร้ายไหวตัวทัน จนนำไปสู่การทำลายหลักฐานได้ อีกอย่างคดีนี้ใช้เวลา 1 ปีไม่นานเลย แต่อาจจะเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยกล่าว อย่างไรก็ตามมือปราบหูดำ ได้ทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่า การออกหมายจับนั้นเจ้าที่ตำรวจต้องมีพยานหลักฐานอย่างแน่นหนาทั้ง3อย่างคือ 1. พยานบุคคล 2. พยานวัตถุ และ 3. พยานนิติวิทยาศาสตร์